สวัสดีครับพบกับผมหมอยนในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีธนูนะครับผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบหกธันวาคมถึงวันที่สิบสี่มกราคมนะครับในการพยากรณ์ดวงเก้าวันด้วยกันนะครับดวงตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักกับการเปิดไพ่ยิปซีทั้งหมดสามสำรับเช่นเดิมนะครับสำรับแรกในเรื่องของการงานนะครับเปิดเก้าใบในเรื่องของการเงินและก็ความรักสำรับละห้าใบนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์จึงมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ได้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจ ให้กับท่านนะครับในแต่ละวันนะครับอะไรถ้าไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรถ้าผิดพลาดมาประการใดผมหมอยนก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีธนูนะครับในเก้าวันนะครับลงตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้นะครับกับการอธิษฐานตั้งคำถามขอตอบ ขอคำตอบต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับจะบอกผ่านมายังไพ่ อย่างไรบ้างกับการสำรับแรกเปิดไพ่สำรับแรกในเรื่องของการงานนะครับของชาวราศีธนูนะครับว่าการงานจะเป็นในรูปแบบใดนะครับ ห้าเหรียญนะครับ Five of Pentacles ใครที่มีปัญหาในเรื่องของการงานที่ผ่านมานะครับหรือธุรกิจของท่านเจอกับสภาวะของงานล้มลุกคลุกคลานบ้างอะไรก็ตามแต่นะครับหรือไม่ค่อยสำเร็จเท่าที่ควรปัญหาเข้ามาทำให้การเดินงานหรือการทำธุรกิจมีความกระต้นกระแท่นอะไรนะครับก็สถานการณ์นั้นท่านจะเดินออกจากสถานการณ์นั้นได้ในทิศทางที่ดีแล้วก็ก้าวไปสู่กองความสำเร็จต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับส่วนใครที่ไม่มีปัญหาอะไรก็น่าจะเดินไปสู่ทิศทางของความเติบโตรุ่งเรืองยิ่งขึ้นกว่าเดิมในทิศทาง ที่ดีนะครับไพ่ใบต่อมานะครับความเป็นเสถียรความมั่นคงนะครับสี่ ไม้เท้านะครับเดอะมูนนะครับความวิตกกังวลนะครับหรือเส้นสัมผัสอะไรที่สร้าง ความรู้สึกให้มีการเดินหน้าต่อไปในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับ หรือเรียกว่าเป็นช่วงขึ้นน้ำขึ้นน้ำลงนะครับที่จะต้อง กอบโกยนะครับถ้าเป็นช่วงของความเป็นเสถียรความมั่นคงที่จะต้องกอบโกยผลประโยชน์ความสำเร็จให้เกิดขึ้นนะครับเมื่อการงานนั้นมีความมั่นคงก็รักษาสภาพเอาไว้ให้นิ่งตัวให้มีความคงทน อย่างยาวนานให้ปลอดภัยกับสถานการณ์ต่างๆสี่ดาบนะครับ ก็เรียกว่าใช้ความนิ่งความสงบนิ่งนะครับมา ความนิ่งตัวมาสยบกับภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงที่พุ่งเป้ามาในการที่จะโจมตีกับชาวราศีธนูนะครับเพราะฉะนั้นในใจความสุขุมรอบคอบไตร่ตรองไม่กระวนกระวายไม่ตื่นตระหนกแม้นท่านจะมีความวิตกกังวลใดๆก็ตามในจิตใจนะครับเพราะฉะนั้นสร้างอารมณ์ให้เบิกบานแล้วก็มีสติอยู่เสมอนะครับใช้ ดุลยพินิจในการคิดวิเคราะห์ด้วยสติปัญญาที่ดีนะครับไม่ หากระวนกระวายไม่กระสับกระส่ายอะไรจนเกินไปนะครับก็อยู่ในสภาวะของความ รู้จักสงบเสงี่ยมและก็คิดไตร่ตรองด้วยความรอบคอบพิจิตพินิจพิจารณาด้วย ความเข้าใจที่ใจเย็นๆนะครับก็จะทำให้ สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับหนึ่งเหรียญ Eight of Pentacles นะครับการสร้างโอกาสดีๆเกิดขึ้นในกับชาวราศีธนูในทิศทางที่ดีนะครับโอกาสที่ถูกหยิบยื่นมาให้ ไปสู่ของความสำเร็จต่อไปในทิศทางที่ดีในอนาคตนะครับและก็ออกจากสถานการณ์อะไรที่มันสร้างความหนาวเหน็บให้เกิดขึ้นนะครับ ไปไปต่อมานะครับราชินีถือเหรียญนะครับ Queen of Pentacles นะครับมีศักยภาพคุณภาพพอในการที่จะ ดูแลบริหารจัดการนะครับให้การงานนั้นไปสู่ความเป็นเสถียรความมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับที่จะส่งผลประโยชน์ผลรายรับเข้ามาไม่ว่าจะ เริ่มต้นธุรกิจอะไรใหม่ๆนะครับหรือมีงานอะไรชิ้นใหม่เข้ามาพร้อมที่จะรับ ดูแลรับผิดชอบได้ในทิศทางที่ดีและบริหารให้เกิดผลสำเร็จทั้งระยะใกล้และก็ระยะไกลที่ดึงผลประโยชน์เข้ามาอย่างต่อเนื่องอย่างมั่นคงความเป็นเสถียรนะครับกับผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นแม้นบางสถานการณ์จะมีความวิตกกังวลใดๆก็ตามนะครับ ไปใบต่อมานะครับ Seven of Pentacles เจ็ดเหรียญนะครับ ผลสำเร็จที่กำลังเกิดขึ้นกับผลที่ลงทุนทำเพียรพยายามมานะครับที่จะส่งผล สำเร็จที่จะให้ผลประโยชน์เข้ามาอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับ ก็เป็นสิ่งดีๆจะเข้ามาคุ้มค่าเหนื่อยค่าแรงค่าเสียเวลานะครับ Six of Cups อกถ้วยนะครับ ในเรื่องของการนำอะไรมาปัดฝุ่นทำกันใหม่หรือการ หวนกลับไปรับหน้าที่เก่าๆเดิมๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับบางคนบางท่านนะครับ แล้วก็ปลายใบที่เก้านะครับ Nine of Pentacles Nine of Pentacles อัศวินถือเหรียญนะครับก็คือ ความมั่นคงเดินหน้าต่อไปในทิศทางที่มั่นคงอย่างต่อเนื่องกับความสำเร็จนะครับก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีไปแต่สำหรับก็เป็นเด็กถือไม้เท้านะครับในเรื่องของการงานโดยเฉพาะที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆสร้างโอกาสดีๆใหม่ๆให้เกิดขึ้นนะครับที่จะ ปลิใบแตกยอดต่อไปแล้วก็ออกจากสถานการณ์อะไรที่มันขาดแคลนหรือสถานการณ์ของความแห้งแล้งหรือสถานการณ์ที่มัน ไม่ค่อยเจริญ ที่ผ่านมาเท่าที่ควรแล้วก็เติบโตต่อไปยิ่งขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นในทิศทางที่ดีนะครับก็เดินหน้าต่อไปอย่างมีคุณค่ากับความสำเร็จนั่นเองนะครับป้ายใบที่ หนึ่งกับใบที่เก้านะครับออกจากสถานการณ์อะไรที่มันเป็นความยุ่งยากลำบากที่เป็นอุปสรรคปัญหาที่เผชิญอยู่นะครับไม่ว่าปัญหาอะไรจะเข้ามาก็ตามก็สามารถที่จะเดินออกจากสถานการณ์นั้นได้ด้วยดีนะครับด้วยพลังความรู้ด้วยความสามารถด้วยมีคุณค่าของผู้ที่บริหารจัดการที่จะบริหารการงานให้เดินหน้าไปอย่างมั่นคง นะด้วยคุณค่าที่ดีนะครับที่เกิดขึ้นให้กับ ชาว ราศีธนูได้ในทิศทางที่ดีนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีๆนะครับในช่วงเก้าวันนี้ในเรื่องการงานของ ชาวราศีธนูนะครับไม่น่าห่วงอะไรมากนักมีแต่ในเรื่องของสภาวะของการวิตกกังวลบ้างเท่านั้นเดโมนขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นก็ทำจิตใจให้เบิกบานแจ่มใสนะครับในช่วงเก้าวันนี้ในทุกๆวันก็ตื่นเช้ามาก็สร้างพลังดีๆนะครับก็จะทำให้เราพบเส้นทางในเส้นทางที่ดีคิดอะไรออกได้ลื่นนะครับก็จะทำให้ไปสู่ของ ความเติบโตรุดหน้าอาจจะมีนะครับป้ายใบแรกที่ขึ้นมาในเรื่องของง่าเหรียญนะครับเป็นสภาวะของการที่จะก้าวออกจากสถานการณ์อะไรที่เป็นมันเป็นปัญหานะครับไม่ใช่เป็นปัญหาเข้ามานะครับคือเมื่อเกิดปัญหาเข้ามาแล้วหรือการปัญหาที่เคยมีนะครับก็จะออกจากสถานการณ์นั้นได้ในทิศทางที่ดีแล้วก็เริ่มต้นกับสิ่งที่มีคุณค่าในการที่จะเติบโตต่อไปนะครับแล้วก็เดินทางอย่างต่อเนื่องกับความสำเร็จตามสเต็ปตามขั้นตอนในทิศทางที่ดีนะครับจะเริ่มต้นทำอะไรในช่วงนี้ก็เป็นโอกาสดีๆนะครับที่จะไปสู่ของความเติบโตนะครับ ไพ่สี่ดาบก็เพียงแต่ให้รู้จักการใช้สงบนิ่งนะครับในการนิ่งเพื่อพิจารณาใกล้ครวนด้วยสติที่ดีนะครับก็จะทำให้เราปลอดภัยกับสถานการณ์ต่างๆได้ในทิศทางที่ดีนะครับคือไม่กัดวนกระวายไม่ลุกลี้ลุกลนอะไรนะครับก็จะทำให้เรารอบคอบมีความสุขุม นิ่งตัวยิ่งขึ้นก็ทำให้เราคิดอะไรได้รื่นไหลในทิศทางที่ดีนะครับจะบริหารอะไรทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับไม่ว่าจะเป็นราชินีถือเหรียญ และก็ อัศวินถือเหรียญนะครับก็ที่จะนำพาไปสู่ความความมั่นคงความเติบโตได้ในทิศทางที่ดีนะครับที่ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นบางคนก็อยากอาจจะมีนะครับในการที่จะมีการกลับหวนกลับไปในถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองเดิมไปร่วมกับคนในครอบครัวทำธุรกิจอะไรก็ได้สำหรับบางคนนะครับหรืออาจจะมีการนำงาน เก่าๆนะครับที่ยังค้างๆอยู่นะครับนำมาปัดฝุ่นนะครับที่บางทีที่เคยสานต่อเคยสานมาแล้วนะครับและก็ยังไม่สำเร็จเท่าที่ควรนั้นนะครับก็อาจจะนำขึ้นมาเพื่อปัดฝุ่นให้เกิดความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับหรือใครที่กำลังดำเนินการอะไรอยู่ที่จะ รอเป้าหมายของความสำเร็จนะครับก็กำลังจะเติบโตได้ในทิศทางที่ดีเมื่อเกิดความมั่นคงสำเร็จแล้วก็จะเดินหน้าต่อไปในความมั่นคงที่จะส่งผลประโยชน์ผลรายรับเข้ามาในทิศทางที่ยาวนานนะครับก็เป็นโอกาสดีๆนะครับ นี่ก็คือสถานการณ์การงานนะครับของชาวราศีธนูนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินนะครับ การเงินของ ชาวราศีธนูในช่วงเก้าวันนี้นะครับกับการเปิดไพ่ห้าใบนะครับ The Devil นะครับเงินที่เข้ามาอาจจะเกี่ยวกับธุรกิจสีเทาๆนะครับที่มีเข้ามาหรือเงิน ที่ได้รับการสนับสนุนแบบลับๆเข้ามาหรือโชคลาภแบบลับๆนะครับด้วยพลังแห่งเสน่ห์อะไรก็ตามที่ดึงดูดการเงินเข้ามานะครับแล้วก็สเตรงนะครับความ มั่นคงทางการเงินกับรายได้รายรับกับการสำเร็จของการงานที่มั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับกับรายได้ก็มาในทิศทางที่ดีสามดาบนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับสำหรับการเงินสำหรับชาวราศีธนูในช่วงเก้าวันนี้นะครับไปอาจจะออกมาเตือนกับสามดาบนะครับแล้วก็ ห้าดาบนะครับ แล้วก็ไปใบที่ห้านะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรในเรื่องของการ เงินนะครับแล้วก็ Justice นะครับ การเงินที่เข้ามาอย่างเหมาะสมในทิศทางที่ดีนะครับให้กับชาวราศีธนูด้วย ความยุติธรรมความถูกต้องความเหมาะสมนะครับ บางคนนั้นอาจจะที่ผ่านมานะครับบางทีสภาวะทางการเงินนั้นก็จะมีปัญหานะครับแล้วก็บ่งบอกถึงว่าการเงินจะมีความยุติลงในทิศทางที่เป็นสภาวะทางสงครามการเงินบางคนนั้นอยู่ในสภาวะที่ผ่านมาการเงินนั้นอาจจะไม่ค่อย รื่นไหลสักเท่าไหร่นะครับและต่อตามมาเกิดความรู้สึกเป็นสภาวะ การเงินที่มีปัญหานะครับ บางทีเงินไหลไม่คล่องบ้างหรือมีปัญหาในเรื่องของการที่จะถูกคดถูกโกงถูกหลอกอะไรก็ตามนะครับทำให้สูญเสียเงินทรัพย์สินของท่านไปแล้วก็สร้างความรู้สึกให้เจ็บปวดเกิดขึ้นนะครับก็สิ่งสถานการณ์เหล่านั้นในช่วงเก้าวันนี้ก็จะไม่มีนะครับมีการสิ่งเหล่านั้นที่เคยผ่านมาก็จะยุติลงนะครับแล้วก็สิ่งดีๆก็จะเข้ามาเพื่อฟื้นสภาวะทางการเงินในทิศทางที่ดีนะครับเพื่อให้เกิดความสมดุลเกิดความเหมาะสมขึ้นนะครับหรือบางคนนั้นการ มีเงินรายได้เข้ามานั้นอาจจะไปเกี่ยวข้องกับการไปไกล่เกลี่ยในเรื่องของปัญหาของผู้อื่นนะครับที่คนอื่นบางทีอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับอะไรก็ตามนะครับที่สร้างความรู้สึกให้เกิดขึ้นที่ต้องอาศัยในเรื่องของความยุติธรรมความถูกต้องที่เข้าไปไกล่เกลี่ยนะครับซึ่งชาวราศีธนูก็จะเข้าไปจัดการนะครับเพื่อไกล่เกลี่ยสถานการณ์เหล่านั้นให้ยุติลงในถูกต้องในทิศทางที่ดีแล้วก็ได้ผลตอบแทนเข้ามาคุ้มค่าเหนื่อยคุ้มค่า ความสามารถนะครับในการที่จะจัดการนั้นก็ดึงดูดเงินนะครับไม่ว่ามาก่อนที่ทำในอาชีพทนายหรือ อะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับทางกฎหมายก็ตามนะครับที่จะดึงรายได้รายรับเข้ามานะครับก็เป็นทิศทางที่ดีที่ทำให้การเงินนั้นก็มีความมั่นคงในทิศทางที่ดีแต่รายจ่ายก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับช่วงนี้ชาวราศีธนูอาจจะเป็นผู้ที่ใช้จ่ายที่ค่อนข้างอาจจะ ถ้าคนที่ไม่ค่อยฟุ่มเฟือยแต่ก็ใช้ของที่ราคาอาจจะแพงราคาสูงนะครับส่วนบางคนนั้นก็จะใช้จ่ายที่ในการบำรุงบำเรอความสุขให้กับตัวเองนะครับอาจจะใช้จ่ายในลักษณะสายเปย์หรือว่าไปคลั่งไคล้กับสถานการณ์อะไรต่างๆในสถานที่อโคจรนะครับที่อาจจะใช้จ่ายเงินไป มากพอสมควรนะครับที่อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับบางทีจ่ายมากจนเกินไปแล้วก็ซ้ำ ทำให้รู้สึกเจ็บปวดใจได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับที่อาจจะมีเข้ามาในสภาวะทางการเงินนะครับถึงใดก็ตามการเงินก็เข้ามาเหมาะสมคู่ควรนะครับเงินทั้งความถูกต้องความสว่างเหมาะสมคู่ควรและเงินที่เข้ามาในเรื่องพลังแห่งเสน่หานะครับที่ใครเข้ามาสนับสนุนแบบลับๆแบบโชค ลาภที่มีเข้ามาให้กับ ชาวราศีธนูได้เช่นกันนะครับก็เงินที่เข้ามาก็คล่องตัวแต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของรายจ่ายด้วยเท่านั้นนะครับและก็ให้รักษา ให้อยู่ในสภาวะที่ไม่สร้างความเจ็บปวดให้เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของ ความรักบ้างนะครับกับการเปิดไพ่ห้าใบเช่นกันนะครับในเรื่องของความรักของชาวราศีธนูนะครับ The Emperor นะครับโอกาสของการได้พบกับคนต่างชาวต่างชาตินะครับก็เป็นโอกาสที่เกิดขึ้นได้ นะครับแล้วก็ราชาถือดาบนะครับ King of Swords การอย่างตั้งกำแพงสำหรับบางคนนะครับแล้วก็สิบดาบ การจบสภาวะอะไร แล้วก็ห้า ไม้เท้านะครับ Five of Wands ก็ใบใบที่ห้าใบสุดท้าย Three of Cups สามถ้วยนะครับ ความรักความสัมพันธ์ของ คน รักมีคู่นะครับหรือคนที่คบอยู่ถ้าที่ผ่านมานั้นสร้างความรู้สึกให้เกิดขึ้นใน ทั้งสภาพร่างกายและจิตใจในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งอะไรลง มีบ้างเข้ามานะครับก็จะทำให้สภาวะนั้นมีการจบสิ้นลงนะครับ มีการยุติปัญหานั้นลงนะครับอะไรที่เคยมีปากมีเสียงกันมีการเป็นป้องแง่แม่งอนกันอะไรก็ตามนะครับก็จะมีการยุติลงและก็ไปสู่ของการเข้าใจในทางที่ดีนะครับก็มีการร่วมสังสรรค์มีการร่วมความสุขเข้าหากันได้ในทิศทางที่ดีนะครับก็จะเกิดสิ่งดีๆขึ้นแต่สำหรับคนที่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับความรักก็ยังมีความมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะไม่มีความหวานความโรแมนติกอะไรก็ตามนะครับแต่ความรักก็ยังดูแลใจใส่ด้วยเหตุด้วยผลกันในทิศทางที่ดีแม้จะไม่มีความหวานโรแมนติกก็ตามแต่มั่นคงในความรักความสัมพันธ์นะครับบางคนนั้นก็มีโอกาสเป็นคู่ที่เป็นชาวต่างชาตินะครับที่เป็นรักแบบผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่มีการดูแลเอาใจใส่กันในทิศทางที่ดีนะครับส่วนคนโสดนะครับความรักความสัมพันธ์ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เช่นกันในช่วงเก้าวันนี้นะครับบางคนก็อาจจะไปพบในงานสังสรรค์ไปเที่ยวดื่มอะไรนะครับกับงานเลี้ยงงานฉลองที่อาจจะดึงดูดเข้ามาหรือเพื่อนฝูงนะครับอาจจะชักพามาให้เกิดความรักความสัมพันธ์ได้เช่นกันนะครับส่วนบางคนนั้นก็มีโอกาสพบกับชาวต่างชาติได้ด้วยนะครับที่มีเข้ามาสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นไม่ว่าจะเดินทางไปต่างประเทศแล้วก็ไปพบกับคนชาวต่างชาติหรือได้พบกันในประเทศนี้นะครับที่ใครเดินทางมาแล้วก็ได้พบกันแล้วก็สร้างความรู้สึกความผูกพันให้เกิดขึ้นนะครับแต่อาจจะต้อง ถ้าถูกสเปคถูกใจนะครับก็ต้องใช้ความพยายามสักนิดหนึ่งนะครับที่จะให้ความรักความสัมพันธ์นั้น มีความสำเร็จเกิดขึ้นที่ชาวราศีธนูจะต้องเดินหน้ารุกนะครับเพราะว่าบางทีพบกับคนที่ดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับไม่ค่อยตื่นตัวในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะครับจึง ต้องลุยเองนะครับก็จะเกิดความสำเร็จขึ้นส่วนบางคนก็ยังตั้งอีโก้อยู่นะครับมีกำแพงในการปิดบัง ไม่ให้ความรักเข้ามานะครับแต่ก็ไม่ได้ปิดเสียแน่นหนานะครับถ้าหากว่า มีรักที่ดีๆเข้ามาก็พร้อมที่จะเปิดโอกาสให้ความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับก็เป็น ช่วงดีๆได้เช่นกันถ้าว่าเห็นว่ารักนั้นเหมาะสมเข้ามาแล้วก็พิจารณาด้วยเหตุด้วยผลแล้วว่าจะเป็นรักที่ดีๆได้ก็จะเปิดเส้นทางให้เข้ามาสร้างความรักความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีๆต่อไปนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ของ การงานการเงินและก็ความรักของชาวราศีธนูในช่วง เก้าวันนะครับวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้นะครับก็โดยประมาณนี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีธนู ทุกท่านนะครับมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ